ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 10 คุณสมบัติต้องรู้เพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ ลงทะเบียนได้รอบใหม่วันที่ 29 มีนาคม 2568 นี้นะครับ เป็นคุณสมบัติต้องรู้นะว่าเรานะครับเข้าคุณสมบัติหรือเปล่านะ ถ้าเข้าคุณสมบัตินะครับ และยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถที่จะนะครับไปลงทะเบียนได้ในวันที่ 29 มีนาคม 2568 เดี๋ยวใกล้ๆเขาจะเปิดให้นะครับว่าจะลงทะเบียนใช้ลิงก์ไหนในการเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็รออนุมัตินะครับใช้งานนะครับในเดือนเมษายน 2568 เป็นต้นไปนะครับ คราวนี้สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว แล้วก็กำลังตุ้มๆต่อมๆนะครับว่าเราจะเข้าเกณฑ์หรือเปล่าก็สามารถใช้10คุณสมบัติที่เราจะพูดถึงเนี่ยในการเช็คได้นะครับว่า เรายังคงมีสิทธิ์นะครับใช้สวัสดิการแห่งรัฐอยู่หรือไม่ คราวนี้คนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ สามารถรออนุมัติเลย เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูล ต่างๆ มาอนุมัติว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติตรงปุ๊บแล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติ โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนั่นเอง เดี๋ยวไปดูการคุณสมบัติรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ10คุณสมบัติมีอะไรบ้าง นะครับแน่นอนว่าการเปิดสิทธิ์ใหม่นะครับคุณสมบัติผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว 2. นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย 3. มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับ 5. ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะครับ 6. นะครับต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะครับที่เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังนะครับได้กำหนดเอาไว้ 7. นะครับไม่มีบัตรเครดิตนะครับ 8. ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป 9. วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ 10. ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการนะครับพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญนะครับข้าราชการการเมืองรวมถึงสสสวนะครับก็ได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นในนี้นะ10 ข้อนี้คือคุณสมบัตินะครับที่จะทำให้คุณนะครับเข้าเกณฑ์แล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 ซึ่งจะเปิดนะครับให้ลงทะเบียนคาดว่านะครับน่าจะเป็น ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ช่วงเดือนมีนาคม 2568 นะครับเป็นการ เรียกว่าเปิดลงทะเบียนใหม่นะแล้วก็ อนุมัติค่อยว่ากันนะครับรายละเอียดค่อยว่ากันนะ คราวนี้บัตรนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะรับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างกี่บาทนะครับเรามาว่ากัน1นะครับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนเป็นวงเงินนะครับไม่ใช่เป็นเงินสดนะเป็นวงเงินอยู่ในบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ2นะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ750บาทต่อคนต่อ เดือนนะครับเป็นวงเงินเช่นเดียวกันนะครับสามารถใช้ BTS MRT Airport Rail Link ขสมกบขสนะครับบางแห่งก็สามารถที่ใช้ได้เลยนะครับ3วงเงินส่วนลดค่าการหุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือน4นะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน5นะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่นะครับประมาณ31มีนาคม2568นะครับก็รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณนะครับสวัสดิการ 14.5 ล้านคนวงเงิน 60,000 ล้านบาทนะครับต่อปีนะเพราะนั้นใครที่เข้าเกณฑ์นะครับก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดเขาจะไปเช็คข้อมูลของคุณเองนั่นเองนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ